สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อมิกครับ
มิกมีความคิดเห็นยังไงกับปัญหาขยะทุกวันนี้คะ
ปัญหาขยะทุกวันนี้เหรอครับ ก็คนเนี่ยทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง แล้วก็การเก็บขยะเนี่ยก็ทำให้สภาวะเนี่ยเป็นโลกร้อนมากขึ้นครับ
แล้วมิกมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
เราก็ต้องรู้จักการแยกขยะครับ เช่นพลาสติกก็อยู่กับพลาสติก หรือไม่ก็ขยะเปียกก็อยู่กับขยะเปียก เราสามารถนำขยะเปียกเนี่ยไปเป็นน้ำหมักได้ แล้วพลาสติกเนี่ยเราสามารถเอาไปย่อยสลายได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวหอมค่ะ
ข้าวหอมคิดยังไงกับปัญหาขยะทุกวันนี้คะ
คิดว่ามันเป็นปัญหาสังคมค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง แล้วก็ไม่มีวินัยทำให้มันเป็นมลพิษต่อสังคมมาก
แล้วข้าวหอมมีวิธีการจัดการขยะยังไงคะ
ในส่วนตัวก็จะใช้วิธีการแยกขยะค่ะ ทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง แล้วก็อะไรที่สามารถนำไปใช้ใหม่ได้ก็จะเอากลับมาใช้ใหม่
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อปลายฝนครับ
แล้วน้องปลายฝนคิดยังไงปัญหาขยะทุกวันนี้คะ
ผมคิดว่าในบ้านเมืองของเรามีพวกมักง่ายทิ้งขยะไม่ค่อยลงถังครับ
แล้วน้องปลายฝนมีวิธีการจัดการขยะยังไงคะ
ก็น่าจะแบบชวนเพื่อนๆมาร่วมแบบโครงการเก็บขยะนะครับบ้านเมืองจะได้แบบสะอาดเรียบร้อย
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะที่เราได้ไปสัมภาษณ์ทุกคนมานะคะ จะเห็นได้ว่าทุกคนมีความเห็นที่ตรงกันในการแก้ปัญหาขยะค่ะ นั่นก็คือเริ่มปลูกจิตสำนึกที่ตัวเรานะคะ ให้เริ่มแยกขยะให้ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นนะคะ แตงโมค่ะ แตงโมควรจะอยู่ในถังขยะสีอะไรคะคุณมุก
สีเขียวค่ะคุณออม
แล้วอย่างแคนดี้ล่ะคะควรจะอยู่ขยะสีอะไร ควรจะอยู่ขยะทั่วไปค่ะ เลยค่ะ วิธีสังเกตขยะง่ายๆนะคะ นั่นก็คือสีเขียวนะคะ จะเป็นประเภทของขยะเปียกค่ะ ใส่ได้ทั้งเศษอาหารน้ำอะไรพวกนี้ค่ะ สีฟ้านะคะจะเป็นขยะทั่วไปค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเปลือกขนมซองมาม่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ สีแดงนะคะจะเป็นขยะอันตรายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นยา เข็มวัคซีนหรือประหลอดวัดไข้ค่ะ รู้เก็บ
รู้รักษา
ขยะนั้นหนา ช่วยรักษาโรงเรียน ขอบคุณค่ะ